เนี่ย EP 2ปล่อยไปแล้วครับ
ครับพี่
ปากน้องหวานไหมครับ
ไหวอยู่
ปากน้องหวาน
อ๋อหวานไหมผมโทษทีครับได้ยินผิดก็ไม่รู้ต้องถามไตเติ้ล
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ซีนนั้นออกไป
ก็โอ้กระแสดีเหมือนกันครับแล้วก็ดู react ช่องต่างๆแล้วก็โอ้ทุกคนแบบ เขาบอกว่าเคมีคู่กันมากแล้วก็ชอบมากครับดีใจมากๆครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงเราเคยดู เมื่อก่อนซีซั่นหนึ่ง
ดูครับดูคู่ธารไทป์เนาะ ใช่ครับ
เราดูแล้วรู้สึกว่ายังไงบ้างว่าเฮ้ย
อุ้ยเขาเล่นเก่งไงคือพี่มิวกับกัฟคือเล่นเก่งอยู่แล้วแล้วคือเราเข้าไปเราก็รู้สึกเก่งๆตอนแรกๆนะครับเพราะว่าเหมือนเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงแล้วเราแบบเราเข้าไปใหม่เราก็เลยกดดันแรกๆแต่พอแบบเล่นไปเรื่อยๆแบบพี่มิวเขากันเองชิวๆง่ายๆแล้วก็สอนเทคนิคเราแล้วก็กัฟก็บอกแบบเทคนิคในการจูบอะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็กันเองดีก็เลยแบบรู้สึกผ่อนคลายขึ้น
ตอนที่มีประกาศจะทำซีซั่น2แล้วเขาเปิดออดิชั่นนี้ก็คือ
ครับ
เต็มที่เลยไหม
เอาจริงๆคือรู้วันนั้นเลยรู้วันประกาศเอ้ยไม่ใช่ดิรู้วัน
อ่ะ
cast
อ่า
ว่า มีพี่ที่เขาบอกมาคือให้วันนี้ไป cast สิคือไม่ได้รู้ก่อนหน้านี้นะ
อ่า อ่า
ใช่ก็บอกไป cast เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมาย
ไม่ได้เตรียมตัวแต่ว่าใช้ประสบการณ์มากกว่าที่แบบเราเคยเล่นละครมาบ้างตอนเล่นน้องใหม่มาแบบ 7-8 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือใช้
อ่า
skill ตรงนั้นแบบเอามาใช้แล้วก็ขัดเกลาตัวเอง เหมือนรื้อฟื้นเคาะสนิม
อ่าอ่า อ่าแต่ก็ยังมีประสบการณ์อยู่แหละเนาะ
ใช่ครับ พอมีครับ
อืม
ก็คือยังไม่เก่ง
แต่ช่วงที่ออดิชั่นตอนนั้น มันเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเพราะว่า อย่างตอนน้องใหม่เราก็ประกวดออดิชั่นระดับประเทศอันนี้ก็เหมือนกันคือเหมือนนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งอะครับ ใช่ก็แบบรู้สึกว่า มันเหมือนเราเข้าวงการมาใหม่ๆเลยแล้วเจอแบบคู่แข่ง เด็กสมัยใหม่ที่แบบหน้าตาดีมากอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเขาขอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ติด
อืม จริงๆตอนที่ไปออดิชั่นเนี่ยคือคนมันเยอะมาก
เยอะมากเขาบอก 400-500 คน
คิดไหมเราจะได้
ก็มีความมั่นอยู่ในใจเล็กน้อยนะก็คือเรา
อ่า
เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเจนเวทีมาเยอะกว่าเราใช้ตรงนั้นในความมั่นใจแต่ว่าเรื่องหน้าตาอะไรเราไม่คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่าเราก็สู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรใช้สมาธิเยอะๆอะไรครับอยู่กับตัวเองเยอะๆทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรยิ่งมีสมาธิเยอะเราก็สามารถควบคุมตัวเองได้เยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม จริงๆตอนประกาศว่าเฮ้ยเราได้มาเล่นเรื่องนี้นะ
ครับ
happy ดีใจขนาดไหนบ้าง
โอ้ดีใจมากเพราะผมก็เหมือนคาดหวังไว้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราไม่ติดธารไทป์เนี่ย เราก็ท้อแล้วจากวงการเราก็แบบ
หายไปนานเนาะ
อาจจะไปทำอย่างอื่นอะไรถามว่า หายไปนานไหมหายไปประมาณปี2ปีครับเพราะว่า หลังจากเล่นน้องใหม่เสร็จปุ๊บเราก็ เหมือนเป็นช่วงพักเบรกแล้วก็เราไปบวชด้วย
อืม
ก็เลยแบบกลับมาตรงนี้เราก็ เราได้ธารไทป์เรารู้สึกแบบ คือเต็มที่สู้เต็มที่แล้วก็แบบทำให้ดีที่สุด
กลัวไหมแบบซีรีส์วายไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยถามว่ากลัวไหมไม่กลัวครับ เพราะว่ามันเป็นการทำงานเป็นนักแสดงเราต้อง รับได้รับบทบาทได้หลากหลายครับ
เวลาเขาเรียกอะไรเวิร์กช็อปเข้าซีนกับไตเติ้ลเนี่ย เรามีการคุยอะไรกันก่อนหน้านี้
คุยตลอดแล้วก็จะมีพี่เมย์คอยแบบอธิบายซีนนี้ความหมายความต้องการของซีนคืออะไรบทอันไหนไม่เข้าปากก็ปรับให้เข้าปากมากขึ้นแล้วก็เติ้ลคือเก่งมากคือแบบคอยรับส่งกับเราได้ดีมากครับ
ก่อนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเราเพื่ออะไรมีการ ทำความเข้าใจบทกันยังไงบ้างมีนอกรอบอะไรอย่างงี้ป่ะโทรแบบปรึกษาอะไรอย่างงี้
จริงๆจริงๆการตีความหมายของบทส่วนใหญ่ผมใช้ประสบการณ์ตัวเองแล้วก็อันไหนไม่เข้าใจจริงๆก็ถามทีมงานถามพี่เมย์เนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบทเขาจะเข้าใจบทบาทได้มากกว่าเราแต่ว่าเมื่อกี้ถามว่าอะไรอีกอันนึง
นอกรอบอะ
นอกรอบ
เรามีการคุยกันนอก
มีอันนี้ก็มีเพราะว่ามันเป็นซีนที่ยากเรียกว่า กึ่ง NC ก็ได้เพราะว่า
ยัง
มันต้องใช้ความรู้สึกจริงๆ ก็ มีเรียกไปเวิร์กช็อปเพิ่มอะไรอย่างงี้
ทำยังไงครับ ให้มันรู้สึกจริงๆ
ก็โห พูดยากเลยนะเนี่ย
พูดยาก
ก็เหมือนซ้อมๆครับ เข้าฉากลองเล่นให้ดูจริงๆว่าเป็นยังไง
เพราะคนที่เรารักอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าอย่างผู้กันกับเซอร์รัสอ่ะคือ part ใน part ปัจจุบันที่เขาเล่าในธารไทป์อะครับคือเป็นคู่รักกันแล้วจริงๆมันมี part ก่อนหน้านั้นจริงๆเป็น part ก่อนหน้านั้นก็คือน่าสนใจมากๆเพราะว่ามันเป็น part โลกคู่ขนานของระหว่างเซอร์รัสกับผู้กัน จริงๆ part เนี้ยอยากให้คนดูได้ดูถ้าเกิดแบบมีโอกาส ก็คือจะเป็นซีรีส์แยกของเรื่องเซอร์รัสผู้กันต่างหาก
เป็น part ของอีกคู่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่หวังว่าพี่เมย์ หวังว่าพี่เมย์ก็จะทำใช่
แสดงว่าเสือรักกับผู้กันนี่ก็คือมี NC ในเรื่องนี้ด้วย
มี
เราจะได้ดูกัน EP ไหน
ยังเลยครับ ยังเลยครับ สัมบ้างสัมไหมพี่
เดี๋ยวมา เราจะได้ดูกัน EP ไหน
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องอยู่ที่การตัดต่อครับ
แซ่บไหม แซ่บสู้ธารไทป์ได้ไหม
อุ้ยเราไม่อยากไปเปรียบเทียบกับธารไทป์อ่ะเพราะว่าเขามาตรฐานเขาสูงอ่ะใช่มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว
7ปีแล้วนะ 7 ปี
แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าผมคาดหวังให้ทุกคนชอบเพราะว่าผมตั้งใจมากๆใช่
ถึงพริกถึงขิง ถึงพริกถึงขิงเหมือนกัน
ถึงพี่ถึงขินเหมือนกันขนาด EP 2ยังเห็นบางคนยัง WEED แบบว้าวแบบนี้เลย
EP 2ยังดูแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก
น่ารักน่ารักละมุนละมุน
แต่หลังจากนี้ก็คือมากกว่านี้แล้ว
ใช่ หรือเปล่าไม่รู้
หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตาม
<laughs> อาจจะหักมุมก็ได้หักมุมดราม่าอะไรอย่างนี้
อ่ะนอกเหนือจากธารไทป์ครับหลังจากนี้มีผลงานให้เราอะไรให้เราได้ติดตาม
ครับ ตอนนี้ธารไทป์ นอกจากธารไทป์ก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่ากำลังอยู่ในการแบบ ดำเนินเรื่องอยู่แต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับผมยังอุบไปอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาส เปิดเผยก็คือเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งครับ
ช่องใหญ่
ช่องใหญ่ไหมใหญ่อยู่ ใช่ครับ
ไม่ใช่วาย
อันนี้เหรออันนี้บอกไม่ได้
ไม่ได้โอเค
บอกไม่ได้ อุบไว้ก่อน เยอะนะเยอะนะดูเยอะนะ
เยอะเยอะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ทุกอย่างเลย
ตอนนี้ก็จะมีพวกเดินแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีแบบนี้ปรับปลายไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าจะมีแบบพรีเซนเตอร์อะไรอย่างนี้ให้ทุกคนแบบได้แบบสนับสนุนกัน
แฟนๆว่ายังไงบ้างหลังจากที่ ดูผลงานการแสดงของเรา
คนก็รู้จักเรามากขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็แฟนคลับก็มาแบบ support เราเยอะขึ้นจากฐานของพี่มิวแล้วก็กัฟก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ทุกคนแบบน่ารักมากคือเอ็นดูเราเหมือนแบบนักแสดงใหม่ก็จริงแต่แบบเขาไม่กีดกั้นเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็รักก็เอ็นดูเรา
ใช่ใช่ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไปจ้า